เมื่อพูดถึงคำว่าดาร์บี้แมตช์เนี่ยคือการเจอกันของสองทีมในเมืองเดียวกันครับซึ่งดาร์บี้แมตช์มีความเข้มข้นสนุกสนานทั่วโลกเหมือนกันหมดครับเพราะมันมีความเข้มข้นระหว่างคู่ปรับระหว่างเมืองอยู่แล้วแต่พูดถึงฟุตบอลในพรีเมียร์ลีกอังกฤษคำว่าดาร์บี้แมตช์มันมีความเข้มข้นซะเหลือเกินครับมีคู่คู่หนึ่งครับที่เวลาเจอกันทีไรแล้วเนี่ยมันก็ต้องจบลงด้วยความรุนแรงเสมอนะครับจนกระทั่งเคยเกิดเอาความรุนแรงของการเจอกันของทีมนี้ไปทำเป็นภาพยนตร์มาแล้วทีมที่ผมกำลังจะพูดถึงคือทีมในลอนดอนครับระหว่างเชลซีกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ ถ้าพูดถึงคู่ปรับตลอดกาลในกรุงลอนดอนก็คงไม่พ้นคู่นี้ครับถึงแม้ว่าอาร์เซนอลเนี่ยก็จะเป็นคู่แข่งร่วมเมืองที่มีความเข้มข้นในการเจอกันอยู่เสมอเหมือนกันนะครับแต่ว่าคู่นี้เจอกันทีไรเนี่ยก็ดุเดือดเผ็ดร้อนไม่แพ้กับดาร์บี้แมตช์อื่นๆทั่วโลกครับเชลซีกับสเปอร์เขาเจอกันมาหลายครั้งมากแล้วนะครับในการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเชลซีจะใช้สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับส่วนสเปอร์จะใช้ไวท์ฮาร์ทเลนครับหรือว่าภายหลังเปลี่ยนมาเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมจนถึงณปัจจุบันนี้นะครับเชลซีกับสเปอร์เจอกันมาแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าครั้งครับเชลซีชนะแปดสิบเอ็ดครั้งสเปอร์ชนะห้าสิบห้าครั้งครับแม้ว่าทั้งสองทีมเนี่ยจะพบกันมาตั้งแต่ศตวรรษที่ยี่สิบนะครับแต่ความเป็นคู่รักระหว่างเชลซีและท็อตแนมฮอตสเปอร์เริ่มต้นจริงจังเนี่ยเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการแข่งขัน เอฟ เอ คัพอังกฤษรอบชิงชนะเลิศครับซึ่งในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศเนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับที่ทีมในลอนดอนเนี่ยมาพบกันเองในสายตาของเชลซีในการทำดาร์บี้แมตช์ในกรุงลอนดอนเนี่ยเขามองท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นคู่ปรับอันดับหนึ่งครับถึงแม้ว่าจะมีอาร์เซนอลฟูแล่มและก็ลีดส์ยูไนเต็ดเป็นคู่ปรับรองลงมาแต่ในสายตาของท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยเขามองว่าเชลซีไม่ใช่คู่ปรับอันดับหนึ่งนะครับเป็นอาร์เซนอลครับที่เป็นคู่ปรับอันดับหนึ่งแต่ว่าเชลซีเป็นคู่ปรับอันดับสองหลายต่อหลายแมตช์ครับที่สองทีมพบกันเนี่ยมีความเข้มข้นค่อนข้างสูงครับโดยหนึ่งแมตช์ที่โดดเด่นจนได้รับการขนานนามว่า Battle of the Bridge ในปี สองพันสิบหก นั่นเอง ถึงแม้ว่าเมื่อย้อนกลับไปเนี่ยเชลซีกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไม่ได้เป็นคู่ปรับหลักกันมาตั้งแต่แรกนะครับในการแข่งขันระหว่างสองทีมนี้มีความขัดแย้งของแฟนบอลของประธานสโมสรรวมถึงทางด้านนักเตะมาอย่างยาวนานครับย้อนกลับไปตั้งแต่รอบชิงชนะเลิศ เอฟ เอ ครับเมื่อปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด การแข่งขันระหว่างสองทีมเนี่ยดึงดูดผู้ชมเข้ามาเป็นจำนวนมากเป็นสถิติของการแข่งขันในลอนดอนเลยทีเดียวนะครับและบางครั้งจบลงด้วยการปะทะกันอย่างรุนแรงครับระหว่างแฟนบอลซึ่งได้มีภาพยนตร์เรื่อง The Football Factory ในปี สองพันสี่ ครับที่เคยนำเสนอการปะทะกันอย่างรุนแรงครับระหว่างแฟนบอลของเชลซีและก็สเปอร์ผมจะพาย้อนไปในการแข่งขันตั้งแต่ช่วงแรกๆที่มีปัญหากันนะครับในการแข่งขันครั้งแรกระหว่างสองทีมที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์สนามเหย้าของเชลซีนั่นเอง เนื่องจากท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยเข้าร่วมลีกฟุตบอลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด และเลื่อนชั้นสู่ดิวิชั่นหนึ่งในปี หนึ่ง พันเก้าร้อยเก้า จึงเป็นการแข่งขันกันครั้งแรกแล้วปรากฏว่าเชลซีเอาชนะท็อตแนมสองประตูต่อหนึ่งอย่างไรก็ตามครับทั้งสองทีมต้องดิ้นรนในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ แล้วพบกันอีกครั้งที่ไวท์ฮาร์ทเลนสนามเหย้าของสเปอร์ครับในวันที่ สามสิบ เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ในการแข่งขันนัดสุดท้ายของฤดูกาลโดยทั้งสองทีมต้องต่อสู้เพื่อเอาตัวรอดครับถ้าใครแพ้เนี่ยตกชั้นได้เลยทีเดียวนะครับผลปรากฏในการแข่งขันที่ไวท์ฮาร์ทเลนปรากฏว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์เอาชนะเชลซีได้สองประตูต่อหนึ่งส่งผลให้เชลซีตกชั้นครับโดยประตูชัยที่ทำให้เชลซีตกชั้นเนี่ยมาจากนักเตะเก่าของเชลซีที่ชื่อว่าเพอร์ซี่ฮัมฟรีย์นั่นเองมันค่อยๆไล่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆครับสำหรับความรุนแรงความเข้มข้นสำหรับแมตช์การแข่งขันความเป็นคู่ปรับระหว่างสองทีมเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งในรอบชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นครั้งแรกครับที่การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศรายการนี้มีทีมจากลอนดอนเข้าชิงกันเองจึงมักจะถูกเรียกว่า Cockney Cup Final โดยแมตช์นั้นนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์เอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งโดยแมตช์นั้นมีผู้ชมกว่า หนึ่งแสน คนครับเข้าร่วมชมการแข่งขันในแมตช์นั้นความขัดแย้งทวีความเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆครับยังมีอีกหนึ่งฤดูกาลครับในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ถึงเจ็ดสิบห้า ท็อตแนมฮอตสเปอร์และเชลซีต้องต่อสู้กันครับเพื่อเลี่ยงการตกชั้นจากดิวิชั่นหนึ่งก่อนการแข่งขันเนี่ยท็อตแนมฮอตสเปอร์อยู่ในโซนตกชั้นครับส่วนเชลซีมีคะแนนนำอยู่หนึ่งแต้มความตึงเครียดก่อนการแข่งขันทำให้แฟนบอลบุกลงไปในสนามและเกิดการทะเลาะวิวาทกันครับก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นซะด้วยซ้ำหลังจากความวุ่นวายในสนามเกิดขึ้นแล้วนะครับผลการแข่งขันปรากฏว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์เอาชนะเชลซีไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับและหลังจากนั้นเชลซีไม่สามารถเก็บชัยชนะที่เหลือในสองนัดสุดท้ายได้และต้องเป็นฝ่ายตกชั้นไปขณะที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ในการเอาชนะเชลซีเกมนั้นทำให้ผลงานเขาดีถึงขนาดว่าไม่ต้องตกชั้นกลายเป็นเชลซีที่ต้องตกชั้นเป็นครั้งที่สองในเนื้อมือของท็อตแนมฮอตสเปอร์หลายแผลแล้วนะครับที่เชลซีกับสเปอร์มีเรื่องบาดหมางกันในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับเชลซีมีความเหนือกว่ามากครับในการพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์โดยเริ่มตั้งแต่เดือนกันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เชลซีไม่แพ้คู่ปรับรายนี้ในลีกเป็นเวลากว่า สิบ ปีครับรวมถึงชัยชนะ หกหนึ่ง ที่สนามของท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ไวท์ฮาร์ทเลนในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปด ด้วยอย่างไรก็ตามครับในวันที่ ห้า พฤศจิกายนปี สองพันหก ท็อตแนมเอาชนะเชลซีได้อีกครั้งครับ สองประตูต่อหนึ่ง ที่ไวท์ฮาร์ทเลนยุติช่วงเวลา สิบหก ปีครับที่ท็อตแนมไม่สามารถเอาชนะเชลซีในลีกได้เลยวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมปี สองพันเจ็ด ครับเชลซีและสเปอร์พบกันในรอบก่อนรองชนะเลิศ เอฟ เอ ครับโดยเชลซีพลิกสถานการณ์จากการตามหลัง หนึ่งประตูต่อสาม มาตีเสมอได้ สาม ประตูต่อสาม และได้ทำการรีแมตช์ในนัดถัดไปครับอย่างไรก็ตามในวันถัดมาเกิดการปะทะกันของแฟนบอลทั้งสองทีมอีกครั้งในกรุงลอนดอนครับซึ่งมีแฟนบอลถูกแทงมากกว่า สิบ คนครับสุดท้าย เชลซีได้เอาชนะในการรีแมตช์ได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง และผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ต่อมาในฤดูกาลถัดมาครับ ทั้งสองทีมพบกันในรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลลีกครับปี สองพันแปด ซึ่งในปีนั้นท็อตแนมเอาชนะและคว้าถ้วยรางวัลด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง โอ้โห ต้องถือว่าดุเดือดมากๆครับ เป็น story ที่ท็อตแนมเจอกับเชลซีมาตั้งแต่ยังไม่เป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการขัดแย้งกันในเรื่องของการแข่งขัน แต่เรื่องขัดแย้งภายนอกสนามเนี่ยก็มีเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ ก่อนที่วิลเลียมจะเซ็นสัญญากับเชลซีในปี สองพันสิบสาม เนี่ยเขาเคยได้รับความสนใจจากท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ และได้เข้ารับการตรวจร่างกายกับสเปอร์ไปแล้วด้วย ก่อนที่จะเจรจากับเชลซี ซึ่งทำให้เกิดความสับสนว่าเขาจะเซ็นสัญญากับทีมใด วิลเลียนยืนยันว่าเชลซีเป็นตัวเลือกแรกของเขา และจะเซ็นสัญญากับท็อตแนมก็ต่อเมื่อดีลของเชลซีไม่เป็นผลสำเร็จ โอ้โห ซึ่งต้องบอกว่าวิลเลียนมองโบทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์ไปเลยนะครับ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าในยุคของโรมันอับราโมวิชที่เป็นเจ้าของทีมเชลซีคนก่อนเนี่ยเขาปฏิเสธที่จะทำธุรกิจกับท็อตแนมฮอสเปอร์ทุกกรณีครับ ในวันที่ หนึ่ง มีนาคมปี สองพันสิบห้า เชลซีได้เอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ไป สองประตูต่อศูนย์ในรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลลีกครับปี สองพันสิบห้า โดยได้ประตูจากจอห์นเทอร์รี่และดิเอโกคอสตาหลังจากจบการแข่งขันมีข่าวว่าแฟนบอลเชลซีใช้บทเพลงที่มีเนื้อหารุนแรงและต่อต้านชาวยิวในรถไฟใต้ดินครับซึ่งสร้างความอื้อฉาวหลังจากรอบชิงชนะเลิศนี้นะครับเชลซีมีจำนวนถ้วยรางวัลมากกว่าท็อตแนมฮอสเปอร์อย่างเห็นได้ชัดข้ามมาอีกยุคหนึ่งเลยนะครับในปี สองพันสิบหก ครับซึ่งทางด้านของแฟนบอลหรือว่าสื่อมวลชนต่างเรียกยุคนี้ว่าเป็น Battle of the Bridge ในฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสิบหก ครับผลงานของท็อตแนมฮอสเปอร์ในลีกพัฒนาขึ้นมาเป็นทีมชั้นนำครับโดยการคุมทีมของโปเชตติโนและพวกเขากลายเป็นหนึ่งในทีมที่มีโอกาสลุ้นแชมป์ขณะที่เชลซีมีฤดูกาลที่แย่ที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีทำให้มูรินโญ่ผู้จัดการทีมนัดตอนนั้นถูกปลดออกจากตำแหน่งตั้งแต่เริ่มฤดูกาลที่ย่ำแย่ในวันที่ สอง พฤษภาคมปี สองพันสิบหก ท็อตแนมต้องพบกับเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เป็นเกมที่ท็อตแนมต้องชนะเพื่อรักษาโอกาสในการคว้าแชมป์ลีกอย่างไรก็ตามครับการแข่งขันครั้งนี้กลายเป็นแมตช์ตึงเครียดและเต็มไปด้วยความรุนแรงจนภายหลังถูกเรียกถูกกล่าวจากสื่อมวลชนทั่วโลกครับว่าเป็น Battle of Stamford Bridge หรือว่า Battle of the Bridge นั่นเอง โดยเกมนั้นครับท็อตแนมขึ้นนำด้วย สอง ประตูครับจากแฮร์รี่เคนและก็โซนเฮืองมิน แต่ในครึ่งหลังครับกาลี่เคฮิลและเอเดนอาซาทำประตูตีเสมอให้เชลซีทำให้การแข่งขันจบลงด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง และผลการแข่งขันนั้นเองนะครับส่งผลให้เลสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ประวัติศาสตร์หรือว่าเป็นเทพนิยายแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยการมีผู้บริหารคนไทยในปีนั้นนั่นเอง การแข่งขันครั้งนี้ครับทำให้ความเป็นคู่ปรับระหว่างสองทีมเนี่ยปะทุขึ้นอีกครั้ง เนื่องจากผู้เล่นทั้งสองฝ่ายมีการปะทะกันในสนามครับ ด้วยการมีใบเหลือง เก้า ใบครับสำหรับท็อตแนมฮอสเปอร์ทีมเดียวนะครับ เป็นสถิติพรีเมียร์ลีกเลยทีเดียว และอีก สาม ใบสำหรับเชลซี นอกจากนี้ครับมุสซาเดเบเล่ถูกแบน หก นัดเนื่องจากว่ามีพฤติกรรมรุนแรงครับ ส่งผลให้ทั้งสองสโมสรต้องเผชิญข้อกล่าวหา สาม ข้อจากสมาคมฟุตบอลอังกฤษว่า เอฟ เอ และถูกปรับเงินจากการไม่สามารถควบคุมผู้เล่นของตัวเองได้ในแมตช์นั้นด้วย มีอีกหลายแมตช์เลยทีเดียว ซึ่งเป็นแมตช์ที่มีการกล่าวขานกันนะครับ ผมจะเลือกแต่แมตช์ใหญ่ๆมา เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมปี สองพันสิบเก้า ครับ เชลซีลงเล่นนัดแรกในสนามใหม่ของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ ซึ่งสนามเก่าเขาชื่อไวท์ฮาร์ทเลน แต่พอสเปอร์สร้างสนามใหม่เนี่ยเขาชื่อว่าท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมเป็นการเจอกันในบ้านของสเปอร์ประเดิมสนามท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมในการพบกันของทั้งสองทีมนี้นะครับกลายเป็นเชลซีครับบุกชนะด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์จากวิลเลียมครับนักเตะที่เคยมีปัญหาในการแย่งตัวกันระหว่างสเปอร์กับเชลซีกันมาก่อน แต่การแข่งขันครั้งนี้ครับได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนอย่างมากครับ เนื่องจากพฤติกรรมเหยียดเชื้อชาติที่ถูกกล่าวหาของแฟนบอลสเปอร์ต่ออันโตนิโอ ลูดิเกอร์กองหลังของเชลซีด้วย รวมถึงการจับกุมแฟนบอลเชลซีที่ถูกกล่าวหาว่าเหยียดเชื้อชาติต่อซนเฮืองมินนักเตะเอเชียของท็อตแนมฮอสเปอร์ซึ่งโดนไล่ออกหลังจากเตะลูดิเกอร์ในเหตุการณ์นี้ครับทำให้มีการเรียกร้องให้รัฐบาลดำเนินการเกี่ยวกับปัญหาเรื่องการเหยียดเชื้อชาติในการแข่งขันฟุตบอล อย่างไรก็ตามครับการสอบสวนตำรวจไม่พบหลักฐานการเหยียดเชื้อชาติต่อลูดิเกอร์ครับโอ้โหนะเข้มข้นกันมาตั้งแต่ในสนามเข้มข้นกันไปถึงแฟนบอลแล้วก็ไปลามถึงการเหยียดเชื้อชาติซัดด้วยซ้ำนะครับต่อมาครับในวันที่ หก พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกระหว่างทั้งสองทีมถูกอธิบายว่าเป็นความวุ่นวายทางด้านต่างชาติเขาใช้คำว่าบ้าคลั่งเลยนะครับและเป็นหนึ่งในเกมที่ดุเดือดและน่าหลงใหลที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเกมนี้เป็นการกลับมาครับของเปเชติโนอดีตผู้จัดการท็อตแนมครับซึ่งเขาอยู่กับท็อตแนมฮอสเปอร์มาอย่างยาวนานแล้วทำให้สเปอร์มีผลงานที่ดีขึ้นเป็นทีมระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกแต่หลังจากนั้นครับเปเชติโนได้กลับไปคุมเชลซีครับโดยในเกมนี้นะครับมีการยกเลิกประตูถึง ห้า ครั้งครับซึ่งการยกเลิกประตู สี่ ครั้งเนี่ยเกิดในครึ่งแรกครับมีใบเหลือง หก ใบรวมถึง หนึ่ง ในใบสำหรับผู้จัดการทีมของสเปอร์อย่างอังเก้ครับผู้เล่นสเปอร์ถูกไล่ออก สอง คนและมีการตรวจสอบ วี เอ อาร์ ถึง สิบเอ็ด ครั้งในเกมนี้มีการทดเวลาบาดเจ็บออกไป ยี่สิบเอ็ด นาทีครับซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับเกมจบลงด้วยชัยชนะของเชลซี สี่ ประตูต่อหนึ่งนิโคลัสแจ็กสันทำแฮตทริกในเกมนี้ได้ครับแม้จะแพ้ครับแต่แฟนบอลสเปอร์ก็ยังคงปรบมือให้กับทีมและผู้จัดการทีมเนื่องจากว่ามีสัญชาตญาณครับในการเป็นนักสู้การเจอกับเชลซีถึงแม้ว่าจะโดนใบแดงจะสู้ไม่ได้แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้เลยในการเจอกับเชลซีใน ทุกๆ ครั้งครับ โอ้โห ซึ่งต้องบอกว่าประวัติศาสตร์มันมีกันมาอย่างยาวนานครับ เชลซีมองสเปอร์ว่าเขาคือคู่แข่งอันดับหนึ่ง แต่สเปอร์มองเชลซีว่าอาร์เซนอลต่างหากที่เป็นคู่แข่งอันดับหนึ่งของเขา แต่ณปัจจุบันนี้ผมมองว่าสเปอร์อาจจะเปลี่ยนความคิดนี้ครับ เชลซีกับสเปอร์ยังต้องเจอกันอีกนานแสนนานครับ เนื่องจากว่าเป็นทีมระดับท็อปในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเหมือนกัน และเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ด้วย เวลาเจอกันเนี่ยความเข้มข้นมันเต็มที่มากๆครับ เราต้องมาคอยติดตามดูสถานการณ์ของ สอง ทีมนี้ครับ ว่าจะสร้างประวัติศาสตร์ไปยาวนานถึงไหน จะมีการจับมือจูบปากให้อภัยซึ่งกันและกันหรือเปล่านะครับ ต้องคอยติดตามดูในเกมพรีเมียร์ลีกต่อต่อไปด้วย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวความขัดแย้งของท็อตแนมฮอตสเปอร์และก็เชลซี ซึ่งเรื่องนี้นะครับเป็นการ request มาจากแฟนๆทางบ้านนะครับ เพื่อนๆสามารถ request เรื่องราวต่างๆ แบบนี้เข้ามาให้กับทีมงานเราได้นะครับ ว่าอยากให้พวกเราเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น สอง ทีมนี้เท่านั้นนะครับ ทั่วโลกครับความขัดแย้ง หรือว่าเรื่องราวสนุกสนานสามารถคอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้เลย สัปดาห์หน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาฝากเพื่อนๆในวงการฟุตบอลนะครับ ก็ให้กำลังใจพวกเราด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าชื่นชอบผลงานของพวกเรา โดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ เข้ามาพูดคุยคอมเมนต์กับทีมงาน เก้าสิบ นาทีของพวกเราได้ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับผมคุณตั๋วชี้เป้าฟุตบอลสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ